สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Nid Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ยานพาหนะที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมก็คือจักรยานค่ะ คำว่าจักรยานนะคะ ในภาษาจีนเราจะเรียกว่าจื่อสิงเชอ จื่อสิงเชอ และสำหรับประโยคง่ายๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือ弟弟有自行车弟弟有自行车弟弟ก็คือน้องชายนะคะ有แปลว่ามีค่ะ และจื่อสิงเชอก็คือจักรยานนั่นเองนะคะ รวมกันทั้งประโยคค่ะ弟弟有自行车น้องชายมีจักรยานนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนิดนิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。